สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะจ้า เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเด้อจ้า แล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้าเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันจ้า จ้า สวัสดีจ้า ผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วที่ยังบ่ทันได้กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ และอีกอย่างอย่าข้ามโฆษณาสาวลาวเด้อจ้า เพื่อให้สาวลาวนะจ๊ะเนาะ เป็นการสนับสนุนสาวลาวว่าซั่นซะ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่กะเฮาก็ยืนอยู่ที่อันสถานีเนาะพี่น้องเนาะ สถานีอันสยามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างมาเทื่อใดกะสาวแก้วก็ว่าสิบ่ถ่ายก็บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็อยากมาอันถ่ายแบบว่า ความมีระเบียบวินัย จิตใต้สำนึกของการต่อแถวของคนไทยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบความมีระเบียบวินัย และก็เพิ่นมีวินัยในการต่อแถวขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็อยากถ่ายทอด และก็ถ่ายอันคลิปบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าเพิ่นนี่มีความมีระเบียบวินัยในการต่อแถวอันขนาดนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มาก่อนมาหลัง
ถึงว่าสิมาก่อนมาหลังเพิ่นก็คือต่อแถวแหละพ่อแม่พี่น้อง มาก่อนก็ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาทีหลังเพิ่นก็ต่อแถวตามหลังแหละ ไปไสมาไสทุกๆสถานี ทุกๆบ่อนเฮาก็เห็นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สถานีนี่คืออันมันสิ คนที่ใช้บริการหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สาวแก้วก็อยู่ชั้น 3 เนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็สิเดินทางไปพุ้นละ สถานีหมอชิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อเดินทางกลับที่พักอาศัยเนาะจ้ะเนาะ แต่เฮาก็อยากถ่ายบรรยากาศอันในสถานีสยามให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ว่าเพิ่นนี่มีความเป็นระเบียบวินัยขนาดเนาะ คนไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คืออย่างสถานีเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สถานีเพิ่นนี่ก็กว้างใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คืออย่างรถไฟเพิ่นนี่สองฝั่งเลยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ฝั่งนี้ก็สิไปทางอันซ้ายมือเนาะจ้ะเนาะ คืออย่างฝั่งนี้เพิ่นก็สิไปทางขวามือ หรือว่าซ้ายมือเบิดบ่ เพิ่นสิมีลูกศรบอกเนาะ ซ้ายมือเบิด เพิ่นสิมีสองฝั่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หั้นเด้ ทางนี้ก็รถไฟเพิ่นก็มาแล้วเนาะจ้า นี่เพิ่นก็สิไปทางซ้ายมือเนาะจ้ะเนาะ เพื่อว่าไปหมอชิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คนก็หลายหลายเนาะจ้า เพิ่นก็ไปทางซ้ายมือเบิดสองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปคนละทางเนาะจ้า แต่ว่าฝั่งนี้คนสิหลายกว่าพ่อแม่พี่น้อง คือไปทางอันหมอชิตนี่ ทางไปหมอชิตคนหลายกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าด เนี่ยเพิ่นลงมาแต่รถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นลงมาแต่รถฝั่งนี้เนาะจ้ะเนาะ ป๊า โอ้ คนหลายคักพ่อแม่พี่น้อง ป๊า มาแต่ไสอันนี้ โอ้ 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 หลายคักแน่จ้า โอ้ นี่ ขึ้นเต็มเลยนะจ๊ะเนาะ รถไฟเนาะจ้า ป๊า พ่อแม่พี่น้อง ความรวดเร็วในอันเวลาเร่งด่วนเนาะจ้ะเนาะ ไผก็ฟ้าวเนาะ ไผก็อยากเมือเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลงมาคืออย่างรถไฟอันนี้ก็บางเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวคันมาใหม่เพิ่นก็สิมาต่อแถวตามเคยเนาะจ้ะเนาะ ได้สิว่า นี่สองฝั่งเลยพ่อแม่พี่น้อง
ไปกับข้าวเนาะ
เออ เวลาเร่งด่วนว่าซั่นซะ เอา ป้ามิตร ทางนี้ก็คือไปทางเดียวกัน ไปทาง มีแยกเนาะว่าซั่นซะเนาะ อันนี้เพิ่นก็แยกไปทางหนึ่ง อันนี้แยกไปทางหมอชิต อันนี้เพิ่นแยกไปทางใดบ่าวมิตร อ๋อ สนามกีฬาเนาะ โอ้ แต่ว่าเพิ่นไปเส้นซื่อเลยว่าซั่นซะ เพิ่นให้มีทางโค้งของเพิ่นเนาะ ทีแรกสาวแก้วคิดว่าเพิ่นไปทางขวาเนาะ บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ สนามกีฬาเพิ่นมีทางแยกเนาะจ้ะเนาะ คนละเส้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศอันคืออย่างอันแบบอิหยังว่าโครงสร้างหลังคงหลังคาเพิ่นน่ะ ว้า สร้างแน่นหนาขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พัดลม มีพัดลมให้นำเด้อบ่าวมิตรเอ้ย มีพี่นี่คอยทำความสะอาด จะบ่น่าแปลกใจเลยที่ว่าอันเป็นหยังสถานีเพิ่นจั่งอันสวยงามแล้วก็สะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลา ย้อนว่าเพิ่นมีอันพี่อันแบบว่าคอยทำความสะอาดว่าซั่นซะ เศษเล็กเศษน้อยเพิ่นสิกวาดเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ นับถือเพิ่นแฮงเนาะจ้ะเนาะ เล็กๆน้อยๆคือกวาดเอาเบิดเนาะจ้ะเนาะ สะอาดสะอ้านคักเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนเพิ่นก็เริ่มมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็มาต่อแถวตามเคยเนาะจ้ะเนาะ โอ้
แป๊บเดียวต่อแถว
เออ แป๊บเดียวต่อแถว อันคนไทยนี่บอกเลยว่ามีระเบียบวินัยค่ะ มีระเบียบวินัยแล้วก็รักษาความสะอาดอีกเนาะจ้ะเนาะ แบบว่าเพิ่นถืกปลูกฝังมาแต่น้อย แต่น้อยๆ เฒ่าใหญ่ ตั้งแต่ว่าคราวเข้าโรงเรียนพู้นแหละเนาะ ว่าซั่นซะ คืออย่างเพิ่นสิเอิ้นว่าคุณครูนะ เออ คุณครูน่ะ เพิ่นสิคอยสอนตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่ ก็คือพ่อแม่เพิ่นก็สอนมาดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าซั่นซะ จิตใต้สำนึกของเพิ่นเนาะจ้า มื้อนี้ โอ้ย ก็ต่อแถวต่อไปยาวคักเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้น ยาวคัก บ่ว่าสิฮอดไสพู้น ฮอดสุดสายเลย ก็คือว่ากว้างใหญ่ขนาด เทิงกว้างเทิงยาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ฝั่งนี้บ่ค่อยมีคนปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ฝั่งนี้สิหลาย ไปทางหมอชิต คนฝั่งนี้สิใช้บริการหลายกว่านะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันคนเลือกใช้รถไฟฟ้านี่ย้อนว่ารถไฟฟ้านี่สะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รวดเร็วทันใจเนาะจ้ะเนาะ คืออย่างอันประหยัดเวลาอีกเนาะจ้า ไปไสมาไสก็ได้ สถานีเพิ่นคือกว้างใหญ่สะอาดสะอ้านนี่ คนหลายแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแน่เนาะจ้า นะ มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีโทรทัศน์ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะข้ามเวลาเนาะจ้ะเนาะเพื่อท่ารถเนาะจ้า โอ้คักแน่แฮงเนาะจ้ะเนาะผู้ตามตึกเพิ่นก็ได้โทรทัศน์กันหน่วยบักใหญ่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ออนซอนบ้านเมืองเพิ่นเนาะจ้ะเนาะมีอัน คนไทยทุกคนนี่คืออันมีความเป็นระเบียบวินัยขนาดเราบ่ได้เห็นแต่ว่าเพิ่นสิว่ายืนท่ายืน ขึ้นรถไฟนะพ่อแม่พี่น้องเนาะตามจุดต่างๆสิว่าเป็นอันตามซื้อเครื่องใช้ของสอยบ่หรือว่าสิเป็นอันบิ๊กซี ตามเซเว่นบ่หรือว่าตามร้านค้าอันเครื่องย่อยเครื่องใช้ของสอยนี่คืออันเพิ่นสิท่าอันตามคิวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นสิบ่อันแยกคิวบ่หรือว่าอันสั่งอาหารตามร้านอาหารก็ตามคิวเนาะทุกอย่างคุมื้อนี้คือ เพิ่นก็มีกฎมีระเบียบเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดตามกันมาพู้นแหละเนาะจ้ะเนาะ ก็ญ้อนว่าเพิ่นถูกปลูกฝังมาดีหั้นแหละเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออนซอนบ้านเมืองเพิ่นบ่น่าแปลกใจเลยที่บ้านเมืองเพิ่นเจริญเอาเจริญเอาเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นทางด้าน เศรษฐกิจ ความคิด บ่หรือว่าอันบ้านเมืองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ้านเมืองเพิ่นก็เจริญเอาเจริญเอาก็ญ้อนแนวนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ประเทศเพิ่นก็บ่เอาเปรียบอันนักท่องเที่ยวอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเพิ่นก็เฮ็ดตาม คืออย่างเราเห็นนี่บ่ได้มีแต่คนไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือนักท่องเที่ยวก็หลายหลายว่าซั่นซะ หลายกว่าคนไทยซ้ำอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่ามาใช้บริการรถไฟฟ้าเนาะคืออย่างรถไฟฟ้าเส้นนี้สาวแก้วก็อัน มาใช้บริการดุว่าซั่นซะ มาแบบว่ามักใช้บริการอันรถไฟฟ้า BTS เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าไปไสมาไสก็สะดวกสบายเนาะจ้ะเนาะเนี่ยพ่อแม่พี่น้องต่อแถวเนี่ยยาวไปอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะอู้คนหลายคักหลายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ย คนเต็มสถานีแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ยังบ่หลายเนาะจ้ะเนาะดึกๆนี่คนแฮ่งสิหลายกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ว้า แล้วก็ต่อแถวความเป็นระเบียบวินัยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มีอันแบบว่าลูกศรเนาะ ลูกศรให้อันแบบว่ายืนอันเข้าอันคิวเนาะจ้ะเนาะเข้าแถว อันที่ว่าแถวนี้ก็สิเป็นลูกศรชี้เข้าอันสองข้างแต่ตรงกลางก็สิเป็นลูกศรสำหรับคนที่ลงมาจากรถเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็สิให้คนที่ว่า ลงมาน่ะลงก่อนและเพิ่นก็จะให้อันคนที่ว่าท่าขึ้นนำหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แหน่เพิ่นก็ลงมาอันนี้คืออันรถที่มาจากอัน ทางพุ่นแหละ ทางหยังที่เพิ่นมาเมื่อกี้นี่เนาะ โอ้คนหลายคักพ่อแม่พี่น้องว้า โอ้หลายคักจ้ามาแล้วรถไฟเพิ่นก็มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วรถไฟมาแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ โอ้ โอ้สุดยอดมากๆเลยโอ้ มีความเป็นระเบียบขนาดเนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นเป็นแถวไผแถวมันเลยเนาะจ้า สะดวกสบายแฮงเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่เมืองไทย โอ้ยสาวแก้วหลงฮักประเทศไทยแหละจ้าโอ้โอ้โอ้ คนไปคนมาก็ยังหลายคือเก่าบ่แม่น
วางนี่รอบได้กันแล้ว
เออ อืม
แป๊บเดียวต่อ
เออ แบบว่าเพิ่นมีความเป็นระเบียบวินัยแรงบ่แม่นเด้คนไทยเพิ่น
บ่แย่งคิวกันขึ้นนะคือเป็นแถวขึ้นแต่แป๊บเดียว
เออบ่แย่งคิวกันอีกคือ เออต่อแถวไผแถวมันแม่น
ถ้าเฮาแย่งกันนี่ มันยังบ่แล้ว
คันแนว่าเราบ่มีความเป็นระเบียบวินัยในการแบบว่าสิเฮ็ดหยังก็อย่างมันก็สิแบบ คือจั่งเราสิขึ้นนี่เออมันก็ยากหั้นนะแบบยากผู้อื่นอีกว่าซั้นซะบ่แม่นยากแต่เรา
เบียดกันขึ้นอันนี้
คือเหยียบกันขึ้นแบบว่าเจ้าบ่มีระเบียบวินัยแบบนี้หั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าซั้นซะ คืออย่างเราอั่นต่อแถวมันก็เป็นระเบียบมันก็เฮ็ดหยังมันก็ง่ายก็แล้วไวคือแนวนี้หั้นนะว่าซั้นซะคันแนวว่าซูนกันเข้าแหย่กันเข้าอันนี้มีแต่อัน สิเหยียบกันเข้าไปหั้นแหล้วว่าซั้นซะคันแนวเว้าแนวนั้นว่าซั้นซะอันนี้คันแนวว่าเราต่อแถวตามอันคิวตามระเบียบมันก็คือไปง่ายมาง่ายว่าซั้นซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ขึ้นหมดคุคนว่าซั้นซะคือความปลอดภัยอีกต่างหากว่าซั้นซะ คืออย่างอันตามอันนี้เพิ่นก็สิมีราวกั้นให้ สองฝั่งเลยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิมีราวกั้นเพื่อความปลอดภัยเพื่ออัน บ่ให้ตกลงไปในอันรางรถไฟว่าซั้นซะเนาะ บอกว่าสถานีเพิ่นนี่
แดง
คือสถานีเพิ่นนี่เปิดไฟเบิดคืนบ่น้อบ่แน่ใจเนาะ เปิดเบิดคืนบ่ว่ามิตรจ้ะวะ หรือว่าเพิ่นปิดสถานีเพิ่นก็ปิดไฟมั้งเนาะว่าซั่นซะสาวแก้วก็บ่รู้เนาะจ้ะ คนก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้มาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ สถานีเพิ่นมีโทรทัศน์ให้เบิ่งอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ คนไทยมีระเบียบวินัยมาเทื่อใดก็เฮ็ดให้มีความสุขกายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะอยากให้บ้านเมืองเราอันเป็นแนวนี้แบบว่าเอาอันเพื่อนบ้านเป็นแบบอย่างว่าซั่นซะเรามีอันประเทศไทยเป็นแบบอย่างที่ดีเราก็อยากให้เป็น คือบ้านเมืองเพิ่นเนาะบ่ว่าสิเป็นด้านใดก็อย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เมื่อเด้อพี่น้อง เดินมา
อันนี้เราก็สิเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะป่ะเราก็สิต่อแถวขึ้นรถนำเพิ่นเลยเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะรถไฟมัน คือสิบ่ได้นั่งดอก คนหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะนะ เออ ขึ้นรถไฟแต่ไม่ได้นั่ง คนหลายคักจ้า
Women wearing radio on board the elderly, disabled.